เรามาในประเด็นสุดท้ายกันในฝั่งของตัวโรงไฟฟ้านะครับสวัสดีครับโมก
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ
โอเคเชิญเลยครับโมก
โอเคครับของผมมี GPSC กับ GULF นะครับก็ประกาศงบเมื่อวานตอนเย็นนะครับเอาตัวแรกก่อนนะครับ GPSC ต้องบอกว่ากำไรไตรมาส2เนี่ยออกมาก็แข็งแกร่งนะครับตามที่เราคาดนะครับกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,400 ล้านนะครับเพิ่ม 362% year on year 65% Q on Q นะครับกำไรสุทธิกับกำไรปกติตอนนี้ GPSC ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันละนะครับเพราะว่า
อา
พวก effect ของ FX gain loss อะไรเงี้ยครับมันแทบไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูเป็น net profit ได้เลยนะครับ ก็อันเนี้ยเป็นไปตามที่เราคาดนะครับแต่ว่าสูงกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยประมาณ 7% นะครับก็อันนี้มาจากหลักๆเลยเนี่ยที่ผลประกอบการเขาแข็งแกร่งเนี่ยก็คือโรงไฟฟ้า SPP เนี่ยแหละ ก็ margin ของโรงไฟฟ้า
อืม
SPP เนี่ย ปรับตัวดีขึ้นค่อนข้างมากนะครับก็ gross margin เนี่ยอยู่ประมาณ
ครับ
25% นะครับก็เทียบกับปีแล้วเนี่ยอยู่ 12% นะครับแล้วก็เทียบกับไตรมาส1เนี่ยอยู่ 22% นะครับหลักๆเลยก็มาจาก ต้นทุนก๊าซธรรมชาติเนี่ยที่มันปรับตัวลดลงนะในช่วงไตรมาส2นะครับแล้วก็มีการบังคับใช้นโยบาย Single Pool Gas เนี่ยย้อนหลังนะครับถ้าจำกันได้ไตรมาส1เนี่ยมันมีประกาศออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ถูกนำไปใช้อันเนี้ย นำไปใช้ย้อนหลังเพราะนั้นมันก็เฉลี่ยเนี่ยทำให้ถูกลงมาด้วยนะครับต้นทุนแก๊ส SPP ใน ของ GPSC ในไตรมาสเนี้ยมันก็เลยอยู่319บาทต่อ MMBTU นะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นจุด ช่วงที่ต่ำที่สุดของปีแล้วแหละนะครับ
อืม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ GPSC เนี่ยนอกจาก Margin ที่ดีขึ้นด้วยเนี่ย Volume เขาก็ดีขึ้นด้วยนะครับปริมาณการขายไฟให้ลูกค้าอุตสาหกรรมของเขาเนี่ย เพิ่มขึ้นประมาณ 12% year on year แล้วก็ 12% Q on Q นะครับก็ปริมาณขายไฟเพิ่มแล้วก็ปริมาณไอน้ำก็เพิ่มเหมือนกันนะครับเพิ่ม 8% year on year 23% Q on Q เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าไตรมาสนี้ GPSC ดีทั้งในขา volume แล้วก็ขา margin 2ขาเลยมันก็เลยช่วยกันนะครับ แต่ว่า GPSC ไตรมาสนี้มันมีประเด็นนิดนึงที่ทำให้กำไรอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหสุดยอดมากอันนี้ถือว่าดีในระดับที่ดีปานกลางแล้วกันนะครับก็มันมีประเด็นของ Avaada นะครับโรงไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มในอินเดียของเขาเนี่ย
อืม
ไตรมาสเนี้ยเขามีการทำ พวก refinancing นะครับต้องบอกว่า
อืม
โรงไฟฟ้าโซลาร์ที่อินเดียเนี่ยมันมีการลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เวลา COD เสร็จอย่างเงี้ยเขาก็ต้องทำ refinance เพื่อให้เอาเงินออกมาเนี่ยไปลงทุนใหม่เพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็พอโปรเจกต์เสร็จเวลา refinance เนี่ยต้นทุนทางการเงินของพวกโครงการเนี่ยมันก็จะลดลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำ refinance เนี่ยมันก็จะต้องมีการชำระคืนเงินล่วงหน้าอะไรพวกฟรีอะไรพวกนี้บางส่วนเนี่ย ไตรมาสเนี้ย มันมีการ refinance ค่อนข้างเยอะฟรีมันก็เลยเข้ามาเยอะนะครับ150ล้านนะครับถ้าไม่มีก้อนนี้เนี่ยก็โอ้โหกำไร GPSC ก็น่าจะยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับ
ไปไกลกว่านี้ อืม
<laughs> ส่วนไตรมาส3เนี่ยก็ต้องยอมรับแหละว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาแก๊สมันปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะนะครับก็เพิ่มจากช่วงไตรมาส2นะครับโดยรวมเนี่ยเราคาดว่าราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ยจะบวกประมาณ 10% Q on Q นะในช่วงไตรมาส3นะครับมันก็เลยจะกดดัน margin ของพวกกลุ่ม SPP ของ GPSC นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ มี โรงไฟ GPSC เนี่ยยังมีข้อดีในช่วงไตรมาส3ก็คือมันจะมีส่วนแบ่งกำไรของ CKP นะครับซึ่งโรงไฟฟ้าน้ำปกติเนี่ยมัน High Season ในไตรมาส3นะครับแล้วก็กำไรส่วนใหญ่เลยเนี่ยของทั้งปีของ CKP เนี่ยมันก็จะมาโหลดอยู่ในช่วงไตรมาส3เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
ใช่
มันก็จะมาช่วยบรรเทาผลกระทบไอ้ SPP ที่ไม่ดีได้นะครับก็มีน้ำเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับแล้วปีนี้เนี่ยก็เป็นปีลานิญาด้วยปีที่แล้วไตรมาส3เป็นเอลนิโญนะครับเพราะฉะนั้น เราก็คาดว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จะบรรเทาผลกระทบตรงนี้ได้แล้วก็ทำให้กำไร GPSC เนี่ยน่าจะยัง flat ได้ Q on Q นะครับ โอเคก็โดยรวมก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ GPSC ที่ target price 55 บาทนะครับก็เรามองว่าปีหน้าเนี่ยปี 2025 เนี่ยครับเขาก็น่าจะได้รับผลกระทบ ผลเชิงบวกเนี่ยจากราคาแก๊สธรรมชาติเนี่ยที่ปรับลดลงมากกว่าค่าไฟแหละก็คือตอนแรกเนี่ยเรามองว่า เขาจะได้รับผลประโยชน์เต็มๆเนี่ยในปี 2024 นะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์แก๊สธรรมชาติเนี่ยที่มันมีการปรับขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ค่าไฟที่เขา fix เอาไว้เนี่ยประโยชน์เขาได้แต่อาจจะได้ไม่เต็มเหมือนที่เราคาด เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับก็ตอนนี้เราคิดว่าประโยชน์เนี่ยมันก็ shift ออกไปปีหน้าแต่สุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ยังควรจะได้รับประโยชน์คืนอยู่ดีนะครับเพราะว่า ทางภาครัฐเนี่ย ก็คือประชาชนผู้ใช้ไฟเนี่ยก็ยังมีภาระคงค้างที่ต้องจ่ายคืนกฟผ.นะครับซึ่ง
อืม
GPSC เนี่ยเขาก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้สุดท้ายผมมองว่าเขาก็ต้องจ่ายอยู่ดีนะครับแค่อาจจะช้ากว่าที่คาดเดิมครับ
อืม โอเคได้เลยครับนั่นคือในฝั่งของตัว GPSC นะครับมาพี่ใหญ่บ้างครับ GULF ครับ
โอเค GULF ครับกำไรไตรมาส2เนี่ยออกมาดีกว่าที่เราแล้วก็ตลาดคาดไว้ประมาณ 6% นะครับก็กำไรสุทธิเนี่ยอยู่ 4,700 ล้านบาทนะครับส่วนกำไรปกติเนี่ยอยู่ 4,800 ล้านบาทนะครับก็เติบโต
อืม
34% year on year 15% Q on Q นะครับหลักๆเลย มาจากกำลังการผลิตของเขาเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ชัดๆอยู่แล้วแหละว่าโรงไฟฟ้า IPP เขาเนี่ยทยอย COD อย่างต่อเนื่องนะครับช่วง
อืม
เดือนมีนาเนี่ยเขา COD เพิ่ม IPP อีก2โรงนะครับเพราะฉะนั้น capacity เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นกำไรเนี่ยมันก็เข้ามาตามนะครับโรงไฟฟ้า IPP พวกเนี้ยราคาแก๊สธรรมชาติขึ้นลงยังไงเนี่ยมันไม่ได้มีผลสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าต้นทุนมันสามารถ pass through ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่ capacity มันเพิ่มแล้วก็ไม่ได้มีการชัตดาวน์อะไรมากมายนักนะครับ กำไรของเขาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นตามอันนี้คือสิ่งแรกที่เขาได้ประโยชน์เต็มๆนะครับอย่างที่2ก็โรงไฟฟ้า SPP เขาเนี่ยก็ margin ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สัดส่วนรายได้จากพวกลูกค้าอุตสาหกรรมของ GULF เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่า GPSC B.Grimm นะครับแต่ก็อยู่ประมาณ 7% นะครับก็ถือว่า ก็มีผลเหมือนกันนะครับแล้วก็โรงไฟฟ้า SPP เขาเนี่ยก็มีการ shutdown ที่ลดลงด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเขา มีส่วนแบ่งกำไรที่เพิ่มขึ้นนะครับจากหลายๆธุรกิจเลยทั้ง InTouch ทั้ง โรงไฟฟ้าต่างๆนะครับรวมไปถึงธุรกิจ การขายก๊าซธรรมชาติของเขาด้วย PTT NGD เนี่ยอันเนี้ยต้นทุนก๊าซพอมันลดนะครับแล้วก็ราคาขายเนี่ยเหมือนมัน fix กับพวกราคาน้ำมันราคาขายมันเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้น spread ตรงเนี้ยมันกว้างขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสนี้ส่วนแบ่งกำไร PTT NGD เนี่ยมันมากกว่าปกติ อย่างมีนัยยะนะครับเพราะฉะนั้น3ส่วนเนี่ยมันก็ทำให้กำไรของ GULF เนี่ยกำไรปกติของเขาเนี่ยทำ new high นะครับเป็น record high รายไตรมาสนะครับ ส่วนไตรมาส 3 เป็นยังไงนะครับเราก็คาดว่ายังเติบโตต่อเนื่อง year on year อยู่แล้วนะครับจาก หลักๆเลยก็จากกำลังการผลิตเนี่ยแหละแต่ว่าอาจจะมีการอ่อนตัวลงเล็กๆนะครับ Q on Q จาก margin ของโรงไฟฟ้า SPP เนี่ยที่คาดว่ามันจะ soft ตัวเหมือน SPP ตัวอื่นๆนะครับแต่ว่าไตรมาส 4 เนี่ย outlook ก็จะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งนะครับเพราะว่าเขาก็ยังมีโรงไฟฟ้าใหม่ที่จะเตรียม COD ประมาณ760 เมกนะครับมีทั้งโรงไฟฟ้า IPP แล้วก็โซลาร์ฟาร์มโซลาร์ฟาร์มบวกแบตเนี่ยที่เขา bid ประมูลชนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยเริ่ม COD ละเราก็น่าจะได้เห็นกันในช่วงไตรมาส 4 นะครับโดยรวม outlook ของ GULF เนี่ยก็ยังสดใสนะครับก็แนวโน้มทั้งระยะสั้นระยะกลางก็ยังดีนะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อที่
อืม
target price 52 บาทเหมือนเดิมนะครับแล้วพอแปลงไป Newco เนี่ย ความสามารถในการเติบโตเนี่ยมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะว่าฐานะทางการเงินของเขาก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกครั้งนะครับก็เสริมศักยภาพในการเติบโตระยะยาวครับผม
ใช่ครับก็ต้องเรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งจริงนะครับแล้วดูจากไทม์ไลน์นะในการมี COD อีกนะ
ทุกปี
ก็ต้องบอกได้เลยว่าทุกปีแล้ว
ทุกปี
<coughs> แต่ละไตรมาสนี่กำไรค่อยๆขึ้นด้วยนะแล้วก็คืออย่างงี้คือถ้าใครแบบ <coughs> ไม่ได้ชอบความผันผวนของเรื่องต้องไปลุ้นทุก4เดือนเรื่องค่าไฟก็อยู่ในกราฟนะครับซึ่งทุกท่านพอทราบอยู่แล้วนะว่า ประมาณการกำไรที่เราทำไว้เนี่ยนะครับก็คือ ปีนี้ 17,000 นะครับปีหน้า 21,000 ปีถัดไป 22,000 กว่าๆนะครับอันนี้ยังไม่ได้นับ value ที่จะรอการ unlock 300,000 กว่าล้านจาก Newco ที่กำลังจะมาลงในธุรกิจใหม่ไม่ว่าจะเป็น Greenfield ไม่ว่าจะเป็น Brownfield หรือว่าจะเป็นทั้งตัว ICT ที่เข้ามานะครับอันนี้ยังไม่มีใครทราบแต่ว่ารอการ unlock ตรงนี้อยู่ซึ่งเราเคยโมเคยอธิบายให้ฟังนะว่ามันมหาศาลขนาดไหนนะครับอันนั้นคือตัวกราฟนะครับแต่ก็ต้องซื้อบนโรงไฟฟ้าที่อาจจะ PE แพงกว่าตัวอื่นเนาะ26นะครับเมื่อเทียบกับตัวอื่นอย่างตัว
ครับ
B.Grimm อย่างตัว GPSC ที่อยู่ต่ำกว่า20นะครับอย่าง GPSC เนี่ยถ้าเราดู forward PE ปี 2025 เนี่ยก็จะอยู่บริเวณประมาณ17เท่านะซึ่งมันก็ไม่ได้บอกว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนนะแต่หมายถึงว่ากราฟมันดีบนราคา ที่ 25 เท่า <coughs> นะครับส่วน GPSC ก็อาจจะลงมาเล็กน้อยนะครับซึ่ง earning ของเขาก็ยังดูดีอยู่แต่บางทีบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันจะมีเรื่อง MSCI จะปรับพอร์ตหลุดไหมซึ่งอันนั้นอาจจะเป็น one time หรือบางคนอาจจะใช้จังหวะนั้นไปรอซื้อ GPSC ณวันนั้นก็ได้แต่แน่นอนครับโหมด defensive ของเราโรงไฟฟ้าของเราทั้ง3ตัวต้องบอกว่ามันดีทั้ง3ตัวนะแล้วเดี๋ยวเรามารอดู B.Grimm กันว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถามโมงนิดนึงเราพูดถึงเรื่องอ่ะ character ของ defensive ที่เรา call ภาพใหญ่กันมาสักพักแล้วนะครับเราพูดถึง bond yield ที่มันเป็นขาลงที่หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้ากับกอง REIT น่าจะได้ประโยชน์มาพูดถึงค่าเงินกันบ้างนะครับว่าตอนนี้ค่าเงินมันเริ่มกลับลำเนาะนะตอนแรกบอกโหทุกคนบอก37ปรากฏตรงนี้ตอนนี้มันลงมาค่อนข้างแรงนะบาท50นะครับมองมุมมองของ ตัวค่าเงินบาทที่มันแข็งค่าบ้างโม่เคยบอกว่า position อย่างเงี้ย B.Grimm ดูเหมือนจะได้ประโยชน์สูงสุดเมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้าถูกไหม
ใช่ครับใช่ก็อย่าง GPSC เนี่ยถ้าเราเห็นกันหลายไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยcore profit กับ net profit ของเขาเนี่ยใกล้กันมากแทบไม่ต่างแล้วนะครับก็
อ๋อมันเริ่ม balance กันละอืม
ใช่ๆก็คือไอ้พวก position ของ FX เนี่ยครับมันน้อยมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้น GPSC เนี่ยอาจจะไม่ได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับแล้ว GULF ในช่วงที่ผ่านมาเขาก็มีการ hedging มีการอะไรอย่างเงี้ยครับมากขึ้นซึ่ง impact ของ FX เนี่ยมันก็ น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่มี impact เวลากลับลำมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น B.Grimm อยู่นะครับน่าจะอยู่ประมาณ 5-10% ครับต่อ1 บาทที่เปลี่ยนไปนะครับ
อืม อืม อืมโอเคก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับได้ครับวันนี้ขอบคุณทางโม่งมากครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ